ท่านประโยคาวไจร์ทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อไปจงั้งสำสํารวมใจตั้งใจสนดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน ขณะที่นั่นท่านฟังอยู่เสียงดีนหูดีนเสียงทุกถ้อยคําจิตมีความรู้สึกไปตามกระแสเสียงโดยไม่จิตไปส่งอารมณ์อย่างอื่นอย่างนี้ชื่อว่าอารมของท่านทรงสมาธิการทรงสมาธิเพื่อการรับฟังเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ในประการหนึ่งขณะใดที่ท่านตั้งใจฟังเสียงธรรมะซึ่งไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวนขณะนั้นชื่อว่าจิตของท่านว่างจากกิเลสถ้าบังเอิญจิตของท่านว่างจากกิเลสจากหูเรื่องจากหูฟังเสียงธรรมะอยู่เสมอๆต่อไปอารมณ์จิตจะชิน จะมีอารมว่างจากกิเลสจนชินในที่สุดกิเลสก,ก็จะหมดไปจากจิตของท่านตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุดสูสังละปะติปัญญาการฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฉะนั้นเวลาที่ท่านฟังจงตั้งใจฟังด้วยความสงบถ้าบังเอิญจะมีกำไรยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่ท่านฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยเอาจิตน้อมยอมรับเหตุผลในการรับฟังแต่แต่ว่าอย่ารับด้วยการไร้ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าจริงหรือไม่จริงถ้าว่าทำได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและพิสุสมนเนรทุกท่าน ถ้าว่าท่านมีกำลังพอจิตพอและก็ไม่ละอารมณ์แบบนี้ความเป็นพระอริยเจ้าย่อมง่ายสำหรับท่านเพราะว่าการฟังทุกวันขณะที่ฟังตั้งใจฟังในความเคารพจงคิดว่าเสียงที่ได้ฟังนี้ เป็นเสียงที่นำอวธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีสัมมาสัพพุทธเจ้ามาสอนและจงจำมาให้ดีว่าเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าจะนิพพานทรงตรัสแกพระอนนท์ว่าอานันทะโูดก,ก่อนอนนนท์เมื่อเรานิพพานไปแล้วก็ทำวินในที่เราสอนเธอจะ ที่เรากิดสพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดาดิแตลวครูเป็นปนั้นว่าเสียงที่ฟังอยู่จงคิดว่านี่เป็นกระแสเสียงขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ความจริงแนละจงย่านึกว่าแตมาเป็นพระพุทธเจ้าเัเอง เราคิดอย่างนั้นคิดว่านี่เป็นเสียงของพระพุทธเจา้าและธรรมะนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากําลังสอนเราโดยตรงโดยน้อมจิตเข้าไปนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าเวลานี้กําลังประทับอยู่จะพาะหน้าของเราแนะก็กําลังพูดกับเราโดยตรงจิตจะชื่นบานแล้วก็ตั้งสันดับ สร้งใจสนับฟังเสียงนั้นแล้วก็คิดตามแล้วจึงคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกินวิสัยสำหรับเราถ้าเกินวิสัยแล้วองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วไม่สอนเราสร้างความธรรมปีติให้เกิดในใจสร้างความกำสร้างกำลังใจคิดว่าเราสามารถสมเด็จพระบระมโลก,กันนาจริงโปรด ถ้าคิดไว้อย่างนี้เสมอบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้ฟังบ่อยๆถ้ามีเทพสหรับฟังฟังไม่ได้เลยขณะที่ฟังขณะใดาใจตั้งอยู่ในการฟังตั้งใจฟังจิตจะว่างจากกิเลสถ้ามันว่างบ่อยๆเพราะจิตเราไม่คบกิเลสกิเลสมันก็ไม่อยากคบกับจิตของเรา ในที่สุดจิตของเราก็จะกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ความกลายเป็นผู้หมดกิเลสไปอะละสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเอาพรหมวิหารสี <c ười> <ktoś S 2> ่มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทตามกําลังปัญญาการแนะนำกันนี้จงอย่าคิดว่าเป็นการแนะนำละเอียดละออ ความจริงใช้เวลาอย่างนั้นไม่ได้ถ้าใจะใช้ได้ท่านฟังตั้งแต่ตบันเกิดถึงวันตายเรื่องพรหมิหันสี่ก็ไม่จบแต่าการฟังนี้ก็ถือว่าเป็นการให้รับฟังเพื่อใช้ปัญญาเท่านั้นด้วยใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยฟังด้วย ไม่ใช่ด้จากอยู่ๆก็จะมานั่งสอนกับเพื่อจนจบอรหันในวันนี้แต่ก็ว่าไม่ได้คนที่รับฟังอยู่มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีคนดีฟังแล้วเกิดปัญญาใช้ปัญญาเพ่คาดเข็งค่ากิเลสก็เป็นขอไม่หนัก แต่ว่าสำหรับคนไม่ดีฟังแล้วมีหูก็ใกล้ก็หูกะทะมีตาเหมือนตากระทูทั้งนี้เพราะอะไรตากระทูมองอะไรไม่เห็นหูกะทะฟังมาฟังอะไรไม่ได้ยินสำหรับคนตามองเห็นหูฟังได้ยินแต่ไม่สนใจกับเสียงที่ฟัง คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงโปรโดเพราะว่าโปรโดมากเท่าไรคนประเภทนี้ก็ลงมารกมากเท่านั้นนั้นบรรดาท่านนนหลายจะพิสูจน์ตัวของท่านได้ว่าท่านรับฟังกันทุกวันวันละหลายครั้งท่านเละท่านละความเลวได้มากรือน้อยเพียงใดจิตใจของท่านดีหรือว,ว่าจิตใจของท่านเลว ต่อไปนี้ธรรมะในด้านของพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องวัดจิตใจว่าดีมากหรือว่าเลวมากคำว่าพรหมวิหารวิหาระนี่ก็แปลว่าที่อยู่พรมนี่แปลว่าประเสริฐหมายความว่าเอาใจไปจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ หรือเอาใจไปขังไว้ในความดีที่สุดที่เรียกว่าประเสริฐประเสริฐนี่รปวับาดีที่สุดพรมวิหารมีสอย่างคือ 1. นึ่เมตตาความรัก 2. กรุณาความสงสาร 3. มโมทุตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริสาา่สิยาไคร 4. ี่อุเบกขาวางเฉย ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เป็นธรรมะกลางที่ว่ากลางก็เพราะว่าถ้าบุคคลใดมีอารมณ์ใจทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติบุคคลนั้นจะมีศีลบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาจะมีจิตทรงฌานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นคนมีความฉลลาดในด้านปัญญาสามารถไต่กิเลสเป็นสมุทเฉทวารได้โดยง่ายถ้าจะกล่าวก็ว่ากรรมฐา,านบทนี้เป็นกรรมฐา,านใหญ่ก็ว่าได้เรียก่ากลากันโดยในหนึ่งก็ถือว่าพรหมวิหารศี่เป็นอาหารอาหารเลี้ยงศีลให้อ่วนมีกำลัง เป็นอาหารเลี้ยงสมาธิให้มีกำลังอาหารเลี้ยงปัญญาให้มีคมกลา้าสามารถจะฟันพะะฟันจะฟาดฟันกิเลสให้เป็นสมุทเทตประหารเมื่อไรก็ได้นั่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายท่านจะดีหรือว่าท่านจะเลวท่านจะเป็นคนหรือว่าท่านจะเป็นมนุษย์ ความจริงมนุษย์นี่เขาแยกเวหลายอย่างคำว่ามนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจสูงมีศีลบริสุทธิ์หรือวมีกรรมบุสิบบริสุทธิ์มนุษย์สเทโวร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่ากำลังใจเป็นเทวดาคือมีฮิริโลตป,ปะมาุษย์สพรม,มา,มา,ามร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ใจประกอบไปด้วยพรมีหารสี่อย่างนี้ตายและเป็นรพแล้วก็มนุสสติรชาโนร่างกายเป็นมนุษย์ใจไม่ยอมเคารพนับถือในสิทธิสิ่งกันแล้วกันขาดความเมตตาปราณีร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสติริชานตายและเป็นสติริชานมนุษย์สิมน่มนุษย์สั นิรยโกมนุษย์สัตว์นรกหมายความว่าคนประเภทนี้หาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีความรู้สึกตัว <c oughs> ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วขาดความเมตตาปราณีคนประเภทนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็เป็นสัตว์นรกในหมู่คณะของเราจะพอมีอยู่บ้างไหม ที่อยู่กันมาแล้วหลายหลายปียังไม่หมดความเลวยังบูชาความเลวว่าเป็นความดีเข้ากับคนนั้นก็ไม่ได้เข้ากับคนนี้ก็ไม่ได้เที่ยอารมใจตัวเป็นสำคัญถ้าลงมีความเลวอย่างนี้ก็ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาจําไว้ว่าถ้าเราตายคราวนี้อีกหลายแสงกลับ ที่จะไดกลับมาเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นมนุษย์อิกหลายแสนวาระที่จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์จะต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากลําบากยากแค้นมีด้วยความทุกข์กระทมอนัตย์อยู่ตลอดเวลาถ้าบาังเอิญจะมีกลับเนื้อกลับตัวเสียจะได้เป็นคนกับเขาบ้าง ถ้าเป็นคนมันก็ยังยุ่งเกิดมาในโลกก็รกโลกถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มีความดีอะไรยังมีทุกข์ไปเป็นเทวันดาห,หรือพรหมก็พักพักทุกข์แต่พักทุกข์กกเล็กน้อยไม่ช้าก็มาทุกใหม่ทุกคนเขาตั้งใจไปนิพพานกัน แต่เราทำไมตั้งใจเป็นสัตว์นรกหรือเป็นสัตว์ปรเชาานมันจะมีประโยชน์อะไรตอนนี้ก็ฟังกันพระพรหมวิหารสี่นี่ความจริงไม่ต้องอธิบายก็ได้แต่ถังว่าเวลานี้ถือว่าเป็นการแนะนำกรรมฐานรวมอันดับแรกที่ก่อนที่จะทรงพรหมวิหารสี่ หรือว่าทำกรรมาฐานทุกกองก็จงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานกับพุทธานุสติกรรมาฐานแม้แต่กำลังฟังอยู่นี่ก็เช่นเดียวกันควรจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไปด้วยและก็ตั้งใจฟัง เวลาฟังก็คิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังทรงประทับอยู่ข้างหน้าของเราสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณมาหาเราถึงที่อยู่และการแสเสียงขององค์สมเด็จพระบรมครูก็ก้องอยู่ในโสตประสาท ความดีพระองค์สมเด็จพระบรมมาโลกนาถยากที่เราจะบูชาให้ครบบทวนตั้งใจไว้อย่างนี้นะตั้งใจว่าอย่งนะงายงนั้นคิดว่าเสียงนี้เป็นเสียงของพระพุทธเจ้าและก็พระองค์กำลังประทับอยู่ข้างหน้าของเราใจจะได้เป็นสุขจะได้มีอารมณ์ชุ่มชื่นที่ไม่ใช่จะาม,มาจะมาอดาตัวเองเป็นพระพุทธเจ้ามาช่อย่างนั้น เพื่อการทำใจอย่างนี้จิตใจมาสบายมีความสุขแล้วจิตจะหมดกิเลสได้ง่ายต่อไปก็มาฟังพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรักคำว่าความรักในะที่นี้ไม่ได้หมายว่าความรักที่รประกอบพ้ติการมมคุณเหมือนหนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่ม และหญิงรักชายชายรักหญิงปรารถนาจะครองคู่นั่นเป็นเรื่องความรักเกี่ยวกับราคะนำหน้าของกิเลสไม่ใช่พรหมวิหารสี่ที่เรามีความรักก็เพราะว่าใจของเราเป็นคนใจดีมีเมตคุยความเมตตาปราณีมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนและสัต ด้วาคนทุกคนในโลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่เกิดมานี่มีความรู้สึกเสมอกันรักสุขเกลียดทุกเหมือนกันหมดเรามีความรักสุขชั้นใดเขาก็มีความรักสุขชั้นนั้นสำหรับเวตาความรักต้องอยู่ในขอบเขตของความดี อย่ารักแบบโง่ในคณะของเราน,น่มีทั้งฆราวาก็ดีพระก็ดีที่มีเมตตาแบบโง่ในี่มีอยู่ผมสลดใจมากคือว่าบางทีเห็นพระบางองค์เห็นฆรวาสบางคน พอฟังเสียงพูดในคำสงสัยก็รู้สึกเสียดายแรงที่สาที่สั่งสอนเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขาได้ดีกันเนะ่ยเขาฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็จำไม่ใช่จะมานั่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาสงสัยปัญญามีเพียงแค่ของเล็กๆน้อยๆก็ไม่รู้จักจะคิด นี่น่าเสียดายสงสารองค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรที่ทรงทรมานพระกายมาเั้งเสียสงไขกับแสงกับรวบรวมความดีมาเพื่อแจกจกา่ายแก่รรดา่ทนพุทธบริษัทแล้วผมเองผมก็เสียดายแรงงานของผมเหมือนกันเพราะตัวผมเองไม่เคยเจรียนแบบนี้ ฟังคำสอนจากอาจารย์นิดหนึ่งก็ไปไปปฏิบัติให้ได้ถ้าไม่ได้เกินวิสัยก็มาถามหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับไปทำทําท่าสียงนั้นยังไม่ได้จะไม่ยอมกลับมาหาครูบาอาจารย์อย่างกับบรรดาทนานหลายที่สงสัยว่าจำภาพพระพุทธรูปลืมตาแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ภาพมันเลือนไปแล้วก็ลืมตามาดมูใหม่แค่นี้ก็ยังสงสัยกันว่าทําไมภาพนั้นยังนึกเห็นเห็นไม่ชัดมันก็สิ่งที่ไม่น่าจะถามถ้าใช้คําถามอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นบรมง,งูมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เด็กอมมือก็พอจะรู้การจะจําภาพจะนึกถึงภาพอะไรก็ตาม อยู่ๆจะให้อารมณ์มันแจ่มใสจําได้ขนาดไม่ได้ถ้าฝึกฝนเรื่อยๆไปอารมณ์นั้นมันก็ปรากฏวันเวลาตั้งแต่ตื่นอยู่ถึงหลับจงอย่าทิ้งอารมณ์นั้นทําอารมณ์ให้มันชินคิดถึงภาพนึกว่าในสมัยที่เราเคยรักใครเป็นซึ่งเป็นคู่รักเวลาหลับ ตายก็เห็นลืมตายก็น,นึกเห็นภาพหรือว่าถ้าเรามีบ้านอยู่เราจากบ้านไปไหนเวลานึกถึงบ้านขึ้นมาเมื่อไรมันก็นึกเห็นภาพบ้านเหมือนนั้นจิตใจของเราไม่ลืมเลือนไม่ปล่อยสติสตังให้มันพลั้งเผลอนี่เขาทำกันอย่างนี้มันเป็นของธรรมดาธรรมดาสำรับด้านอารมณ์เมตตานี่ก็เหมือนกัน ให้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องเมตตานี่มีความสำคัญถ้าเมตตาแบบโง่ๆมันมีภัยแก่ตัวเองอย่าลืมว่าคนที่เราจะต้องเมตตาเนะ่ยพระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้เป็นสีพวกคือหนึ่งอุคติตันโยคนมีปัญญาดีสองวิปติตัญโยปัญญาต่ำมานิดหนึ่งสามเนยยะ อันนี้คนสามจำพวกนี้พระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแต่พวกปัทัะปรรมะเอาดีไม่ได้ในองค์สมเด็จพระจอมใจทรงสเด็จหลีไม่ทรงสั่งสอนจะถือว่าโปรงขาดเมตตาไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรพระสอนเขาเขาก็ไม่รับฟังสำหรับพวกเราก็หมนกัน ถ้าจะ,สะแสดงเมตตาจิตก็ดูเสียก่อนว่าคนประเภทนั้นเราควรจะเมตตาไหมเ่เห็นว่าแนะนำแล้วไม่เด็ด้ผลก็จงอย่าสงเคราะห์คนประเภทนั้นหลีกไปเสียอย่างพระพุทธเจ้าทรงหลีตัวอย่างก็มีอุปกาชีวกเป็นต้นเขาพบองค์สมเด็จพระทศพลก่อนใครทั้งหมด แต่ถ้าว่าเขาไม่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่เชื่อพระสัพญยูสมเด็จพระบรมครูก็ไม่ส่งสั่งสอนนี่ดูเป็นตัวอย่างไม่ใช่ใครไปใครมาก็เมตตาเส่นดะเมตตาโงโ่ๆงโงแบบนั้นหลจะสร้างความเดือดร้อนเหมือนกับเราจะให้ของเขาเขาไม่รับไปให้เขาทำไม ไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปแคลนเขาให้รับเฮ้ยบริการหนึ่งวันเวลากำหนดระเบียบพี่นายเป็นของสำคัญจงอย่าเมตตาคนเกินกว่าระเบียบพี่หนหยดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,ศาสดามีพระมหากราุณาไม่มีขอบเขต แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกก็เชกวางวินัยไว้ลงโทษพระลงโทษหนึง่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีระเบียบวินัยคนนั้นเราเมตตาไม่ได้เพราะเป็นคนเลวพระพุทธเจ้าทรงวางวินัยไว้กี่พันข้อ227นี่มันยังไม่หมด ยังมีส่วนในพิชมาจารย์บ้างยังมีส่วนธรรมะบ้างที่พระองค์ทรงห้ามนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจา้ามีพระมหากรุณาที่คุณก็จริงแหละแต่ทว่าทรงเลือกเอาตแ่เฉพาะคนดีเท่านั้นไม่ใช่คนเลวพอทำนี่เมตตาของเราก็เหมือนกันใครจะมาจากไหนก็ช่าง จะมียศธามบรรดาศักดิ์ฐานะเช่นใดก็ช่างถ้าผิดเรื่องพบินัยอันนี้เราจงถือว่านั่นเขาเป็นคนเลวไม่ควรแกการเมตตาจำมาให้ดีนะแมแต่พระก็ไม่กันพระที่บวชอยู่พรรสานี้นะ่ะบางองค์ก็ลืมตัวไปก็มีจงระวังให้ดีนะว่าเราเป็นพระ ถ้าหากว่าผิดพระธรรมวินัยเกินไปผมก็จะต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าะพระพุทธเจ้าทรงขับพระวักกลิได้ฉันใดผมก็อจะขับทั้งพระทั้งคนที่ไม่รักระเบียบวินัยชเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนี่เป็นอันว่าเมตตาเราต้องมีขอบเขตคือเมตตาเฉพาะคนดี ไม่ใช่ไปเมตตาคนเลวไอคนเลวแต่ถ้าว่าจะดีได้เราเมตตาได้ถ้าอย่างพวกเราที่อยู่ในที่นี้รับฟังกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเลวเราก็ไม่ต้องเมตตาแล้วคําสั่งคําเดียวคือไปจากที่นี้แล้วก็ต้องไปท,ทันทีเพราะการที่จะติดตามสั่งสอนกันไม่มีอีกแล้วนี่เป็นอันว่าขอบเขตของการเมตตาปราณีนี่มีอยู่ ไม่ใช่ศักแต่ว่าเมตตาใครจะมาจากไหนก็ช่างในเมื่อเข้ามาในขอบเขตนี้จะต้องอยู่ในระเบียทบทุริยาบทจะถือว่าเป็นแขกมาไม่รู้ไม่ได้ถ้าคนดีนี่เขาต้องเคารพในระเบียบวินัยของสถานที่สถานที่ จะถือว่าอยู่ที่บ้านฉันใช่ไม่ได้ทำอย่างนี้ที่โน่นไ่ทำอย่างนั้นนั่นมันที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ถ้าคนไม่นักตะเบียวินในจงยาปรานีช่วยกันจัดการไปพ้นที่ทันทีโดยไม่ต้องบอกผมก็ได้แต่คนประเภทนี้เป็นคนเลวนี่บริการหนึ่งคนพูดมากปากพร่อย ทำลายศรัทธาของคนพระก็มีคนก็เหมือนกันมีบ้างไหมพระของเราที่มีปากเลวๆไม่ได้ใช้ปัญญาคือพูดก่อนคิดใครเขาทำอะไรผิดใครก็าทำอะไรถูกต้องคิดว่าถ้าเขาทำด้วยเจตนาดีอันนี้เราก็ควรจะให้อภยัยการพงพลาดเป็นของธรรมดา การมีความรู้สึกให้อภัยสิ่งกันและกันรู้สึกสงสารในการพ้างพลาดท,ทั้งทั้งที่เขาทำด้วยเจตนาดีแต่ว่ามันผิดไปบ้างอันนี้ก็ต้องมีจิตให้อภัยอย่างดีที่สุดก็คนจะปลอกกำลังใจว่าเราทำผิดไปแล้ววันหน้าความดียังมีอยู่ถ้าเราเป็นสาวกของ,องค์สมเด็จพระบรมครู เราก็ควรจะยับยั้งตั้งต้นใช้ปัญญาเสียใหม่นี่สำหรับนี้แล้วก็คงจะได้คงจะได้กันในขอบเขตของการเมตตาเท่านั้นถ้าความจริงแล้วก็เรื่องเมตตานี่ไม่ต้องสอนกันก็ได้แต่ว่าไม่สอนก็เห็นจะไม่ไหวเพราะว่าทั้งเก่าทั้งใหม่มองมองดูแล้วบางท่านก็ดีแทนดี แต่บางคนก็เลวแสนเลวเพราะไม่มีความรู้สึกสมนึกในตัวบางคนอยู่กับผมมาตั้งสิบปีก็ยังเอาดีไม่ได้ก็มีนี่คนประเภทนี้เขาเรียกว่ามนุษย์สเปตโตคือมนุษย์เปรตหรือมนุษย์สติไรชานโนมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสติไรชาเราจะสังเกตได้ว่าการเลี้ยงสัตว ถ้าคนใดคิดว่าหมาไม่จำเป็นต้องกินดีคนประเภทนี้ขาดความเมตตาปราณีอย่างนี้เขาเรียกมนุษย์สติรชานโนแค่เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์สติรชาหรือมนุษย์เปโตกายเป็นปมนุษย์ใจเป็นเปรตหรือมนุษย์นิรยะกโกใจเป็นมนุษย์แล้วก็ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์นรก อาราบันดาท่านผู้ถบริษัทนพโยคาวจรทั้งหลายวันนี้เรกาก็ได้กะายเป็นขอบเขตของความเมตตาเท่านั้นแต่ยังไม่หมดแต่เวลามันหมดต่อตัวนี้ไปอรบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงกาหนดใจ,จตั้งอยู่ในความดีโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสารโจศินให้บริสุทธิ์ ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้เรามีความบกพร่องในศีลบ้างหรือเปล่าเรื่องาาการที่สองสำรวจกำลังใจของเราว่าเรามีความเรื่มใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรรมพระอริยสงฆ์หรือเปล่าเรื่องการที่สามนึกถึงความตายหรือเปล่าเรื่องการที่สี่เห็นว่าโลกเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้ใจรักคนอื่นผ่านหรือเปล่า ถ้าบกพร่องจุดใดจุดหนึ่งถ้าสายกําลังใจจุดนั้นในสมบูรณ์จะมีความสุขนั่นคือความเป็นพระอริยเจ้าตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันก<ม>าหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คมภาวนาและพิจารณาตามอธิรยาสายจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี